อ่ะจากเศษที่เหลืออันนี้เราก็สามารถ เอามาทำอะไรต่อได้ นะครับเราก็ร่างโครงสร้างตามงานของเราอยู่ในนี้ซึ่งเป็นแพทเทิร์นหรือเหมือนเราเราเรียกว่าการแยกบล็อก ซึ่งเราจะต้องมาเรียนรู้กันหลังจากเกิดวิกฤตนี้คือภาพพิมพ์ paper box แต่ตอนนี้เราหัดเจาะนะครับโดยมีเรื่องราวของเรานะครับเหมือนครูครูมีแบบสเก็ตนักศึกษาทุกคนมีแบบสเก็ตนะครับในแบบสเก็ตของเราเนี่ย นะครับในแบบร่างของเราเนี่ยนะ จะทำรูปทรงให้มีอ่ามีขาวมีเทามีดำ เพียงภายใต้ของสีเดียวเราจะทำยังไงให้แยกออกมาคือมีขาวจัด กลาง และ และดำนะครับโดยมีเรื่องราวมีรูป นะครับมีพื้นผิวนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ตามแบบสเก็ต ก็จะล่าง หารูปทรงเก็บไว้ก่อน เห็นไหมครับก็จะอยู่แบบนี้ นะโครงโดยทั่วไปครูใหญ่ๆก็เป็นแบบนี้ นะครับครูจะเต้น ทีนี้เรามาเจาะดูมาเจาะเจาะเล่น ส่วนไหนไปไหนส่วนไหนไปไหนปั๊มดูนะครับ เข้าใจไหมครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันขั้นตอนต่อไป วางโครงของแบบไว้ วางโครงของแบบเอาไว้ เราจะใส่ไปทางไหนทิศทางไปทางไหน นะครับสีดำสีเดียวนี่แหละนะสีน้ำพลาสติกหรือสีอะคริลิกหรือที่พวกหนูมีกันก็เอามาใช้ วิกฤตแบบนี้ซึ่งมันหากันมันมันหากันยังไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยเนาะ เราก็ลอง เอามาดูนะครับครูก็เล่น ใครไม่มียางปาดแบบนี้ก็เอามาใช้ฟองน้ำก็ได้นะลูกนะฟองน้ำ ลองหาฟองน้ำหาเศษผ้า อ่ะเดี๋ยวครูใช้ฟองน้ำเหมือนเราดีกว่า หรือไม่ก็ใช้อันนี้ก่อน พลาสติก เล่นไปก่อน ทำพื้นผิวไปก่อน พื้นผิวไปก่อน อืมเห็นไหมเราปั๊มไป เราหาโครงดูไอตัวนี้ถ้าเกิดเราติดได้ นะครับ ถ้าเราติดได้ เอาละ เนี่ย ถ้าเราติดได้ เราก็ติดก่อนนะเห็นไหมเนี่ยตรงเนี้ย ติดได้ติดก่อน เห็นไหมนี่โต้นะเราแกะแกะไว้ แกะตั้งไว้ตั้งไว้ นะครูไม่ถนัดเลยกับถุงมือขออนุญาตนะ ไม่ถนัดนะครับ ใส่ถุงแล้วไม่ถนัด ไม่ใส่ถุงก็ดีที่สุดแต่ต้องล้างมือต้องล้างด้วย แอลกอฮอล์หรือเจล ติดเอาไว้ ติดเอาไว้พอให้มัน ใช่ไหมสีมัน ติดเอาไว้ ก็เดี๋ยวเราก็ปั๊มต่อได้ นี่เห็นไหม อ่าตรงไหนมี หาฟอร์มไป ถ้าสมมุติเราไม่มีตัวนี้เราไม่มีตัวนี้เราก็ใช้กระดาษ เราก็ใช้กระดาษได้ ครับแค่พวกกระดาษพวกเศษเศษกระดาษเนี่ย เอามาปั๊มเนี่ยดูนะ อืม อืม ตามแบบสเก็ตไปก่อนอ่า สมมตินะ ดูเมื่อได้แบบนี้นะครับเราสแตมป์ไป นะครับเราสแตมป์ไป เราสแตมป์ไปคือการกดทับหา texture หาเรื่องราวนะครับนี่ดู แบบสเก็ตของครูก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ เป็นโครง นะครับพอเป็นโครงแบบนี้ นะครับ เป็นโครงแบบนี้ปั๊บเรามาดู เรามาแกะดูทีนี้เรามาแกะขอบนอกเลยก็ได้ นี่เราเก็บไว้เราใช้ได้อีกนะครับเพราะกระดาษนี้ครูใช้อาร์ตมัน นะครับมาเป็นทำเป็นเพจให้ เนี่ย เห็นไหมครับ กดทับสแตมป์กดทับเดี๋ยวนี้ไว้นี้เออเดี๋ยวฝากไว้ก่อนเพราะเดี๋ยวเราต้องมาใส่กระดาษใหม่ก็ได้อันนี้ แล้วนี้เราก็แกะออกเลย นะตัวเพจนี้เราก็แกะออกเลย นะครับงานก็จะออกมาแบบนี้ ภายใต้แสงเนียบเฉียบคม นะครับอันนี้เราก็เก็บไว้ นะครับนี่เก็บไว้ก่อน นี่เก็บไว้ อืมเห็นไหมครับ แล้วเราก็มาเซ็นชื่อ นะครับ โมโนปินเออ อืม painting ก็ได้ P A I N T I N G painting เออก็เรา paint เนี่ย เรา paint ภายใต้กรอบอ่ะเห็นไหม อืม เออ ใช่ไหมเราเซ็นชื่อตรงนี้ นี่ชัยพันธ์ C H A I P H A N T จุดสองพันเท่าไหร่ทีนี้ สองพันยี่สิบเออ อืม ชื่อภาพฉันก็ได้วิกฤตนี้ ไม่ เห็นไหมครับ ก็เสร็จเรียบร้อย นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนี่คือสื่อการสอน นะครับสื่อการสอนขอให้ทำกันทุกคนนะครับ